อันนี้ตรงนี้ใส่ก่อนเลยนี่ตรงนี้ใส่ก่อน
เล่น ที่นี่ห้องมัน
เดี๋ยวนะเอ๊ะ
รับพร มีใครใส่อีกไหม
มีพระองค์เดียวใช่ไหม
เดี๋ยวรอจะมีมาอีกลูก รับพร อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
อ๋อเดี๋ยวมาอีกรูปนึง
จะมีมาอีกครับ
อ๋อเดี๋ยวมี
ขอเอาลงไปวางได้
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
เอ๊ะ เดี๋ยวเอาแบบนี้นะ
ตั้งหน้าตรงเหรอ ใส่ที่สอง
อะไรนะ
ไฮโซ
พ่อ
ใคร พ่ออยาก
พ่อ
เนี่ยหลวงพ่อจะ เรียนภาษาเนี่ยนะ
พ่อมารอด้านล่างได้แล้ว
พระองค์เดิม จำได้ เอาไหมลูกเอามายัง
หายไปไหนฮะ อืมยายหายไปไหน ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ
เป็นเนาะ
ครับ
ต้องว่ายไปวัดนี้เลยเด้
ใครถ่ายรูป
คือ
แสดงว่าหลวงพ่อ
มา
ประจำเลยใช่ไหม
อาชีพประจำเนาะ
เดี๋ยว
มา
พี่ต้องอยู่บนสิคะอืม
เกี่ยวเลย
ที่ปรึกษาเจ้าวาดเลยนะ สาธุอภิวาทนาสีสนิจังกุฏาปัจจายโนจตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะรังบุญรักษาพระนม
สาธุ
ไม่เครียดนะเช้าเช้า
ผมชอบหลวงพ่อมากเลย
เอาเลย
ใส่หลวงพ่อสองรอบแล้ว
แล้วโอเค
หลวงพ่ออยู่วัดไหนครับ
อ่ะวัดเนี่ยแค่น้อย
วัดเนี่ยแหละครับ
เข้าไปสิบทสวย
ครับครับเดี๋ยววันนี้
ลองเข้าไป
ครับ
เคยเห็นเจ้าวัดบิณฑบาตไหม
ไม่เคยครับ
เคยนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ ผมชอบจริงๆเลยฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ย เปล่า ทำอะไร ก็ใส่เหยียบส้นมัน
อาหารเช้าทางโฮมสเตย์ได้เตรียมจัดไว้ให้ หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว เราก็เข้ามาที่ชุดกาแฟทันที อีฟมาชงกาแฟนี่ ของย้อมใจ ดื่มแล้วเกิดสนุกสมัยเราตอนอายุสิบห้าสิบหก ตอนนั้นเบียร์ ราคา ประมาณขวดละสิบแปดบาท ตอนอยู่มศสาม เรา อุตส่าห์เก็บเงินไว้ ยี่สิบบาทเพื่อมาซื้อเบียร์หนึ่งขวด เพราะเราอยากจะลิ้มรส เพิ่งรู้จักเบียร์ เห็นพวกผู้ใหญ่เขานั่งดื่มกัน เราก็อยากจะดื่มบ้าง ตัวนี้ เป็นน้องใหม่ของ บ้านมีศีลสอง สาขาศรีราชา ได้นำเรามาเที่ยว อีกครั้งหนึ่ง โฮมสเตย์หลังนี้เราได้มา ทุกปี มันร่มรื่นถูกใจ มาแล้วมีความสุข เมืองไทยเป็นเมืองที่ร่มเย็น เพราะมีพุทธศาสนา และมีเจ้าประจำแผ่นดิน ชาติศาสน์กษัตริย์เป็นของคู่เมืองไทยร่มเย็นมาตลอด กรุงรัตนโกสินทร์เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ ชาติไม่รู้เรื่องประวัติที่เป็นมาจากสมัยโบราณจนถึงยุคเขา เขามองไม่เห็นความสวยงามกัน
พ่อเข้าใจดำใช่ไม่ปลูกที่บ้านเรานะครับไม่เอาไปปลูกที่บ้านสักต้นใช่ไหม
ต้นอะไร
อืมดอกปีบหรือกาสะลองอ่ะชอบ
ลุงต่อยจะปีบ
ไม่เขาเรียกได้สองชื่อดอกปีบหรือกาสะลอง
กดหยุดชั่วคราว
ขวัญทำไมอ่ะทำอะไรทำอะไรทำอะไร
วันธรรมดาเขาไม่ได้มีข้าวต้มให้นะถ้าจะกินก็ของเขา
เอาค่ะ
แหมบริการดีจัง
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ไม่พอมีบนโต๊ะอีกนะคะ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
พอแล้วครับ
ค่ะ
พอแล้ว
เราถ่าย
ก็ปล่อยเขาถ่ายไปสิ
อืมมันก็ลองด้วยไม้ไป
อืม อืม เอาหล่นเนี่ยสวยดี เสียดายเจ้าไม่ยอมลุกก้มลงมา โอ้ยเห็นดอกปีบด้วยอ่ะโอ้ใครถ่ายเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย โอ้ สด